สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .4 ทุกคนในคลิปนี้นะคะครูฝ้ายจะมาสอนแบบฝึกหัด 4.12 ในหน้า 94 ค่ะซึ่งเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะโจทย์ปัญหาค่าเฉลี่ยค่ะในข้อที่1เนาะเรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ พลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์ 3 ครั้งได้คะแนนเฉลี่ย 24 คะแนน พลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนรวมกี่คะแนน ก่อนอื่นนะคะเราต้องมารู้จักเรื่องของค่าเฉลี่ยกันก่อนเนาะค่าเฉลี่ยนะคะก็คือผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูลซึ่งตอนนี้โจทย์ให้มาแล้วนะคะว่าพลอยสอบวิชาคณิต3ครั้งเนี่ยนะคะได้คะแนนเฉลี่ยเป็น24คะแนน พูดถึงคะแนนเฉลี่ยให้มาแล้วแล้วก็ถามย้อนกลับว่าพลอยสอบวิชาคณิตศาสตร์ ได้คะแนนรวมกี่คะแนนถามคะแนนรวม ดังนั้นเราจะต้องมาแกะจากสูตรของ ค่าเฉลี่ยนะคะค่าเฉลี่ย เท่ากับ ผลรวม ของ ข้อมูล ทั้งหมด ถ้าเป็นเรื่องของคะแนนก็จะเป็นผลรวมของคะแนนนั่นเองนะคะครูฝ้ายขอเขียนคำว่าข้อมูลทั้งหมดไว้แล้วก็ผลรวมของข้อมูลทั้งหมดหารด้วยจำนวนข้อมูล จำนวนข้อมูล ซึ่งถ้าเป็นการสอบ3ครั้งก็คือจำนวนครั้งนั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ให้ค่าเฉลี่ยมาต้องการหาผลรวมเราก็เป็นการพลิกแพลงจากสูตรนี่แหละค่ะที่โจทย์ให้มานะคะก็เขียนว่า ครูฝ้ายขอยกผลรวมของข้อมูลเนี่ยมาไว้ซึ่ง นะคะผลรวม ของ ข้อมูลทั้งหมด จะเท่ากับค่าเฉลี่ย คูณด้วยจำนวนข้อมูลนะคะ ดังนั้นเราอยากจะหาผลรวม ขออภัยค่ะผลรวมของข้อมูลนะคะเด็กๆก็จะต้องนำค่าเฉลี่ยที่โจทย์ให้มา คือ 24 แล้วคูณด้วยจำนวนครั้งนะคะถ้าจำนวนข้อมูลในเรื่องของข้อที่1เนี่ยเป็นเรื่องของการสอบเป็นครั้งก็คูณด้วย3เข้าไป จัดการเลยค่ะเอา3คูณกับ4 3คูณ4เป็น12ใส่2ทด1บนนี้3คูณ2ได้6บวกตัวทด1เป็น7เป็น72คะแนนเพราะฉะนั้นผลรวมของข้อมูลก็คือ72ครูฝ้ายขอเขียนเป็นผลรวมของคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้น ผลรวมของคะแนน แบบนี้นะ เท่ากับ 72 คะแนน สรุปคำตอบได้เลยนะคะ ว่าพลอย สอบ วิชา คณิตศาสตร์ ได้คะแนนรวม 72 คะแนน แบบนี้นะคะ มองเห็นไหมเอ่ยแล้วก็ชาร์ปไว้เป็นคำตอบสุดท้ายนะคะ แบบนี้เองมาต่อกันในข้อที่2เลยค่ะ ข้อที่2ไปขออนุญาตพลิกกระดาษนิดนึงขยับกระดาษ ข้อที่2นะคะ พ่อขับรถด้วยความเร็วเฉลี่ยชั่วโมงละ 80 กิโลเมตร ได้ระยะทาง 240 กิโลเมตร พ่อใช้เวลาขับรถกี่ชั่วโมง ซึ่งโจทย์ข้อนี้นะคะ ให้ความเร็วเฉลี่ย ให้ค่าเฉลี่ยมาแล้วนะคะ แล้วก็ระยะทางรวมเนี่ยก็ให้มาแล้ว แสดงว่าให้ผลรวมกับให้ค่าเฉลี่ยมา ถามหาว่าขับรถกี่ชั่วโมง ก็คือถามหาจำนวนข้อมูลนะคะ เราก็ใช้จากสูตรเลยค่ะ ค่าเฉลี่ย เท่ากับ ผลรวม ของข้อมูล ทั้งหมด หารด้วย จำนวนข้อมูล แบบนี้ ซึ่ง จัดสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรของจำนวนข้อมูลค่ะ จำนวน ข้อมูล เท่ากับให้นำจะคนละสูตรกับเมื่อกี้นะคะ เราต้องนำผลรวม ของ ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะคะ ทั้งหมดก็ได้ เพิ่มคำว่าทั้งหมด แล้วหารด้วยค่าเฉลี่ย ซึ่งเราก็จะได้ว่าจำนวนก็คือกี่ชั่วโมงนั่นแหละ เอาผลรวม 240 กิโลเมตร หารด้วย 80 กิโลเมตรนะคะ ก็จะได้จำนวนชั่วโมงออกมา หารตั้งหารเลยค่ะครูฝ้ายขออนุญาตนะคะพาพวกเราตัดศูนย์เลยการตั้งหารถ้าตัวตั้งเป็นศูนย์มีศูนย์ด้านหลังนะคะขออภัยถ้าตัวตั้งมีศูนย์ด้านหลังตัวหารมีศูนย์ด้านหลังด้วยแบบนี้ตัดออกไปหายไปเลยแล้วก็เราจะเหลือแค่24หารด้วย8 24หารด้วย8ได้เท่ากับ3เพราะว่า3คูณ8เป็น24เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องของขับรถใช่ไหมคะก็ต้องเขียนว่าพ่อ ใช้ เวลาขับรถ3ชั่วโมง ซึ่งเราก็ลองมาวิเคราะห์ดูนะคะว่า พ่อขับรถเฉลี่ยชั่วโมงละ80กิโลเมตรขับไป3ชั่วโมงก็ได้240กิโลเมตรจริงๆตรงตามที่โจทย์บอกนะคะ สรุปคำตอบได้เลยพ่อ ใช้ เวลา ขับรถ3ชั่วโมงแบบนี้นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะ โอเคเรามาต่อกันในข้อที่3เลยนะคะเด็กๆมาเลย ข้อที่3นะคะ ร้านอาหารแห่งหนึ่งอ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะร้านอาหารแห่งหนึ่งเปิดร้าน2สัปดาห์มีรายได้เฉลี่ยวันละ 5,862 บาท 2 สัปดาห์นี้ร้านอาหารมีรายได้ทั้งหมดเท่าใดถามรายได้ทั้งหมดนะคะซึ่งบอกค่าเฉลี่ยมา บอกค่าเฉลี่ยมาว่าวันละ 5,862 บาทแล้วเปิดไป2สัปดาห์เนี่ยมีรายได้ทั้งหมดเท่าใด อันนี้เขาค่าเฉลี่ยเป็นวันใช่ไหมคะ2สัปดาห์เราต้องไปเทียบหาเป็นวันก่อนซึ่ง2สัปดาห์มีกี่วัน มีกี่วันคะ1สัปดาห์มี7วัน2สัปดาห์ก็มี14วันนั่นเองแบบนี้นะคะเราก็หาเนื่องจากสูตรเลยค่ะสูตรเดิมนะคะค่าเฉลี่ย เท่ากับผลรวม ของ ข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูลถ้าอันนี้เป็นเรื่องของรายได้เฉลี่ยแต่ละวันนะคะจำนวนข้อมูลก็คือจำนวนวันนะคะครูฝ้ายขอเขียนเป็นจำนวนข้อมูลไว้ก่อนเนาะแล้วก็ซึ่งเราก็จะได้สูตรที่2มาว่า ผลรวมของ ข้อมูลทั้งหมด ผลรวมของข้อมูลหรือว่าข้อมูลทั้งหมดก็ได้ครูฝ้ายขอเขียนคำว่าข้อมูลเพราะว่าถ้าเขียนว่าทั้งหมดมันจะเกินตรงนี้นะคะเครื่องหมายเท่ากับมันจะเลยกันไปขอเขียนว่าผลรวมของข้อมูลเฉยๆนะคะจะเท่ากับ ค่าเฉลี่ย คูณกับจำนวนข้อมูล ซึ่งเราก็จะได้ออกมา ค่าเฉลี่ยโจทย์ให้มาแล้วนะคะ 5,862 บาท เฉลี่ยวันละ 5,862 บาท ซึ่งเปิดร้านไปเท่าไหร่เอ่ย 2 สัปดาห์ก็คือ 14 วัน อันนี้นะ แล้วก็เขียนไว้วงไว้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ว่า โจทย์ให้มาจากอะไรคะ มาจาก 2 สัปดาห์ แบบนี้ 1 สัปดาห์ มี 7 วัน แบบนี้นะ 2 สัปดาห์ก็เลยเอา 7 คูณกับ 2 เป็น 14 นะ จากนั้นพวกเราก็มาคิดเลขกันเลยค่ะ กระดาษทดมาเลยนะ กระดาษทดนะคะ กระดาษทดของครูฝ้าย ครูฝ้ายก็จะเอา 5,862 คูณกับ 14 เข้าไปแบบนี้นะคะ 4 คูณ 2 ได้ 8 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 8 32 บวกตัวทด 2 เป็น 34 ใส่ 4 ทด 3 4 5 20 บวกตัวทด 3 เป็น 23 แบบนี้เนาะ แล้วก็เติม 0 นะคะ จะเอาเลข 1 ไปคูณ 1 คูณ 2 ได้ 2 1 คูณ 6 ได้ 6 1 คูณ 8 ได้ 8 1 คูณ 5 ได้ 5 เอาบวกลงมาเลย ได้ 8 ได้ 6 นี่ได้ 10 ทด 1 เป็น 12 ทด 1 เป็น 8 ได้ออกมาเป็นแสดงว่าร้านอาหารมีรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่คะ เปิดมา 14 วัน 82,068 บาทนะคะ 82,068 บาท ตรงนี้ก็เขียนเพราะฉะนั้นนะคะ แล้วก็เขียนว่า ร้านอาหาร มีรายได้เท่ากับแบบนี้เลยเนาะ โอเคไหมเอ่ย เราก็สรุปคำตอบได้เลยค่ะว่า 2 สัปดาห์นี้ ฝ้ายขอเขียนเลข2ไทยนะคะ สัปดาห์นี้ ร้านอาหาร มีรายได้ เอาทั้งหมดค่ะ ขออภัย มีรายได้ทั้งหมด ให้สะอาด 80,000 80,000 นะคะ 2,068 บาท สรุปคำตอบนะคะ โอเค เรียบร้อยไหมเอ่ย ผ่านไหมคะ ผ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในข้อถัดไปเนาะ ข้อที่ 4 กันเลยค่ะ ข้อที่ 4 อ่านโจทย์พร้อมกันนะคะ วันนี้เก่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีรายได้ 1,680 บาท ค่าโดยสารเฉลี่ยเที่ยวละ 35 บาท วันนี้เก่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างกี่เที่ยว อันนี้หารายได้รวมมาก่อนละวันนี้เรียบร้อยแล้ว ค่าเฉลี่ยคือเท่านี้ถามว่าขับกี่เที่ยวก็คือหาจำนวน โจทย์ต้องการถามหาจำนวนข้อมูล จากสูตรค่าเฉลี่ย เท่ากับผลรวม ของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูล ซึ่งเราอยากหาจำนวนข้อมูลใช่ไหมคะ เหมือนกับข้อ 2 เลย ซึ่งจำนวนข้อมูลจะเท่ากับผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยค่าเฉลี่ยนะคะ แบบนี้เราก็จะได้โจทย์ให้ผลรวมมาแล้วเนาะ เราก็จะเอาผลรวมมาเขียนตรงนี้เลยนะคะ วันนี้ได้มีรายได้ทั้งหมดเท่านี้ ซึ่งค่าเฉลี่ยเที่ยวละ 35 บาท เอา 35 ไปหารนะคะ ก็จะได้เป็นจำนวนเที่ยวออกมาเก่ง ขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้เท่ากับกี่เที่ยว ตั้งหารเลยนะคะ 1,680 หารด้วย 35 ค่ะ มาเลย ตั้งหาร 1,680 หารด้วย 35 35 คูณอะไรแล้วได้ 168 มีไหมเอ่ย ถ้า 16 เฉยๆไม่ได้เนาะ ก็ต้อง 168 35 คูณกับ เท่าไหร่คะ 35 คูณ ลองคูณ 5 ดูซิว่าได้เท่าไหร่ ถ้าคูณ 5 5 5 25 ใส่ 5 ทด 2 3 5 15 16 17 มันเกิน ถ้าคูณกับ 5 มันเกิน เราต้องขยับถอยเป็นคูณกับ 4 เข้าไปนะคะ 5 คูณ 4 20 ใส่ 0 ทด 2 4 3 12 13 14 140 บวก ลบลงมาค่ะ ขออภัย ลบลงมา ได้ 8 6 ลบออก 4 เหลือ 2 ดึง 0 มาเติมต่อท้ายนะคะ 35 คูณอะไรแล้วได้ 280 คูณเท่าไหร่เอ่ย คูณ 6 ได้ไหม คูณ 7 คูณ 8 ล่ะ คูณ 9 คูณเท่าไหร่ได้เอ่ย เด็กๆ คูณเท่าไหร่แล้วมันได้ไม่เกินนี้ ถ้าคูณ 8 เอาลองดูก่อนนะ 8 คูณ 5 ได้ 40 ใส่ 0 ทด 4 8 3 24 บวกตัวทด 4 เป็น 28 นะคะ โอเค ได้ 280 พอดีเลย เศษ 0 คำตอบอยู่ด้านบนค่ะ 48 เที่ยว แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเก่งเนี่ยเขาขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ 48 เที่ยวเลยค่ะ วันนี้ เก่ง ขับ มอเตอร์ไซค์ รับจ้าง ได้ 48 เที่ยว เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จบแล้วสำหรับแบบฝึกหัด 4.12 นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากับบทหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ